หุ้น PDD Holding ที่ซื้อขายในดัชนี Nasdaq ปรับตัวร่วงลงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมค่ะ ผลประกอบการของ E-commerce ยักษ์ใหญ่กำลังสะท้อนอะไรเกี่ยวกับธุรกิจค้าปลีกในสภาวะของเศรษฐกิจโลกที่ทรุดตัวลงแบบนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามกันใน Market Setup ค่ะก่อนที่จะไปวิเคราะห์กันนะคะว่าการประกาศผลประกอบการของ PDD Holding ในรอบนี้ทำไมถึงทำให้ราคาหุ้นร่วงลงหนักแบบนี้เนี่ยอย่าลืมนะคะไปกด Subscribe นะคะไปกดติดตามที่ YouTube Channel ของ Reporter Journey แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์นะคะที่แฟนเพจ Facebook ของ Reporter Journey เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารการลงทุนให้ครบในทุกมิติเลยค่ะ ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะคะของเดือนสิงหาคมเราจะเห็นได้เลยว่าหุ้น PDD Holding ค่ะซึ่งก็เป็นบริษัทแม่นะคะแพลตฟอร์มของ Pinduoduo แล้วก็แพลตฟอร์มของ Temu นั้นราคาปรับตัวร่วงลง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นการร่วงลงมากที่สุดตั้งแต่บริษัทเข้า ไอ พี โอ ในช่วงปี สองพันสิบแปด ค่ะและเหตุการณ์เดียวกันนี้เองค่ะก็ฉุดให้ผู้ก่อตั้งหลุดจากตำแหน่งมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของจีนนั่นก็คือคุณคอลินหวงนะคะเดิมเนี่ยเขาครองตำแหน่งบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศจีนเขาครองตำแหน่งนี้เพียง สิบแปด วันเท่านั้นค่ะหลังจากราคาหุ้นของ PDD Holding นะคะร่วงลงไปหนักขนาดนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้มูลค่าทรัพย์สินของคุณคอลินหวงเนี่ยลดลงไป หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดเป็นเงินบาทไทยก็ สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาทภายในวันเดียวตัวเลขนี้ค่ะถือเป็นตัวเลขที่ขาดทุนมากที่สุดในชีวิตของเขาเลยนะคะมันก็เลยเกิดคำถามมากมายค่ะว่าเอ๊ะทำไมราคาหุ้นถึงร่วงลงขนาดนี้ในเมื่อเราก็เห็นแล้วนะคะว่าแอปพลิเคชัน Pinduoduo เอ่ยแอปพลิเคชัน Temu เอ่ยก็เป็นกระแสร้อนแรงมากๆในแพลตฟอร์ม e-commerce ออนไลน์ที่เราเองยังเป็นลูกค้าเขาเลยนะคะไปดูความ popular ของ Temu กันก่อนเลยนะคะก็เปิดตัวครั้งแรกที่อเมริกานี่แหละค่ะเมื่อกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง แล้วแอปนี้เนี่ยก็มีดาวน์โหลดใช้งานเป็นอันดับที่หนึ่งในหมวดแอปพลิเคชันซื้อขายสินค้าออนไลน์แซงหน้าแม้แต่ยักษ์ใหญ่เจ้าถิ่นอย่าง Amazon นะคะ ภายในไม่กี่อาทิตย์หลังจากเปิดตัวแล้วก็ขึ้นแท่นเป็นแอปพลิเคชันที่มียอดดาวน์โหลดสูงสุดทั้งใน iOS แล้วก็ Android แซงหน้า TikTok Facebook และ Instagram ไปเรียบร้อยแล้วในช่วงนั้นค่ะปัจจุบันเนี่ย Temu ให้บริการแล้วนะคะกว่า สี่สิบเก้า ประเทศภายในเวลาไม่ถึง สอง ปี รวมไปถึงเข้ามาที่ประเทศไทยเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมานี้แหละค่ะ มุ่งเน้นขายสินค้าที่ไม่มีแบรนด์ สินค้าก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ ราคาก็สู้คู่แข่งได้ด้วยเพราะว่าต่ำกว่าก็ดึงดูดผู้บริโภคที่เขาก็ต้องการจะประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ยังได้สินค้าที่มีคุณภาพมาใช้นั่นเอง ถึงแม้ว่า Temu นะคะจะเป็นแอปพลิเคชัน e-commerce ออนไลน์น้องใหม่ แต่ก็อย่าลืมค่ะว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของบริษัท PDD Holding แล้วก็มีรุ่นพี่อย่างแอปพลิเคชัน Pinduoduo เพราะฉะนั้นเขาก็เลยได้เปรียบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบการจัดการหลังบ้านรวมถึงการบริหารคลังสินค้าที่มีประสิทธิภาพ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะว่าทำไม ราคาหุ้นถึงร่วงหนักขนาดนี้ค่ะ จริงๆแล้วพอประกาศผลประกอบการออกมารายได้เขาลดลงนะคะ รายได้ลดลงจากค่าเฉลี่ย คือการรายงานประจำไตรมาสที่สองที่ผ่านมาเนี่ยเขามีรายได้ออกมาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้ค่ะ คืออยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านหยวน คิดเป็นเงินบาทไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่แสนหกหมื่น ล้านบาทนะคะ แต่มันลดลงจากค่าเฉลี่ยราวๆสัก หนึ่งแสน ล้านหยวน หรือประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทเอาจริงค่ะ ตัวเลขนี้นะคะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ แต่ถ้า based on กับผลประกอบการที่เขาทำได้ประจำไตรมาสที่สอง ก็ถือว่าไม่เลวนะคะ แต่พอตัวเลขเนี่ยมันออกมาน้อยกว่าที่ตลาดนั้นเขาคาดการเอาไว้ มันก็เลยทำให้เกิดแรงเทขายในหุ้น เด้งที่สอง เรื่องที่สองค่ะ ที่ทำให้นักลงทุนนั้นขาดความเชื่อมั่นในการลงทุนหุ้น PDD Holding นั่นก็คือ ทางทีมผู้บริหารนะคะ ออกมาเตือนว่าการเติบโตของยอดขายในอนาคตจะชะลอตัวลง พอได้ยินคำว่าชะลอตัวลงแบบนี้ค่ะ มันก็ยิ่งเป็นเด้งที่สองที่ทำให้เกิดแรงขายในหุ้นของ PDD มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น การที่เราเห็นยอดขายของเขานะคะ ไตรมาสที่สองมันโต แต่มันโตในภาวะเศรษฐกิจที่มันไม่เอื้อ มันก็เลยทำให้ผู้บริหารเนี่ยค่ะ แสดงความกังวลออกมา ซึ่งทาง ซี อี โอ นะของ PDD Holding เองก็ย้ำหลายครั้งนะคะว่าแนวโน้มในเชิงบวกของบริษัทนั้นมันคงไม่สามารถจะอยู่ได้ในระยะยาว ท่ามกลางการแข่งขันที่มันรุนแรงจากคู่แข่งทั้ง TikTok เอ่ยทั้ง Alibaba เอ่ยรวมไปถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วค่ะ มันก็เลยทำให้ในตอนนี้ผู้บริโภคมีความระมัดระวังในการจับจ่ายใช้สอยมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือประหยัดเงินมากยิ่งขึ้น แต่ก็อยากได้คุณภาพรวมถึงความคุ้มค่าของการใช้สินค้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องมาดูกันนะคะว่า การประกาศผลประกอบการของบริษัทยักษ์ใหญ่ E-commerce ของจีนนะคะ มันสะท้อนอย่างไรต่อในแง่สภาวะเศรษฐกิจ มันสะท้อนอย่างไรต่อในแง่กำลังซื้อของประชาชนนั้นๆนะคะ มันก็เห็นได้เลยว่าในตอนนี้การบริโภคของจีนมันซบเซาลงค่ะ เป็นสัญญาณถึงการชะลอตัวทางเศรษฐกิจของจีนด้วยนะคะ เพราะยอดค้าปลีกในช่วง เจ็ด เดือนแรกที่ประเทศจีนเนี่ยค่ะ เติบโตเพียง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งต่ำกว่าอัตราการเติบโตกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงก่อนเกิดโควิด สิบเก้า นั่นหมายความว่าตอนนี้มันพ้นเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ไปแล้วนะคะ แต่การเติบโตในแง่ของการบริโภคจับจ่ายใช้สอยโดยเฉพาะในสินค้าค้าปลีกเนี่ยมันยังโตไม่เท่าก่อนเหตุการณ์เกิดโควิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ในตอนนี้ค่ะ ผลประกอบการที่ออกมาไม่เป็นไปตามคาดแล้วกันนะคะ มันก็เลยเป็นสัญญาณเตือนภัยเกี่ยวกับสุขภาพของเศรษฐกิจจีนว่าเออ มันชะลอตัวลงแล้วนะ มันชะลอตัวลงผ่าน indicator หลาย ๆ อย่างด้วยกัน ซึ่ง indicator ที่มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในตอนนี้ มันคือทางด้านของการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับสินค้าค้าปลีกนั่นเองค่ะ และที่สำคัญมันไม่ได้ส่งผลแค่ในตัวของ PDD Holding นะคะ ไม่ได้ส่งผลแค่แอปพลิเคชัน Pinduoduo รวมถึงแอปพลิเคชัน Temu นะคะ แต่ยังส่งผลต่อบริษัทอื่น ๆ ในอุตสาหกรรมค้าปลีกด้วยกันอย่าง Alibaba และ เจ ดี ดอท คอม ที่ราคาหุ้นนั้นก็ปรับตัวลดลงเช่นกันค่ะ สะท้อนว่านักลงทุนเอง ก็มีความกังวลเกี่ยวกับบริษัทที่ทำธุรกิจเรื่องของ e-commerce แพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ มันก็ไม่ได้ขยายวงกว้างอยู่แค่ในธุรกิจ e-commerce นะคะ แต่ยังลามไปถึงธุรกิจการบริโภคอย่างร้านอาหารติ่นไท่ฟงค่ะ ตอนนี้ทยอยปิดสาขาลงไปเรื่อยๆนะคะ รวมไปถึงรายได้ของ Starbucks ที่ประเทศจีนก็ยังมีรายได้ที่ลดลงด้วยค่ะจริงๆแล้วมีหลายดัชนีนะคะที่มาเป็นตัวชี้วัดถึงสภาวะเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งสุขภาพทางการเงินของประเทศนั้นๆว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งถ้าสิ่งที่เราใกล้ตัวมากที่สุดนั่นก็คือการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าการบริโภคค่ะ ยิ่งพอมาเห็นตัวเลขนะคะ การบริโภคของจีนเพียงแค่เจ็ดเดือนแรกของปีเท่านั้นอยู่เพียง สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าต่ำมากเลย มันก็เลยทำให้การจะเดินหน้าหรือว่ารุกธุรกิจที่เป็น e-commerce แพลตฟอร์มออนไลน์ มันก็ยากมากยิ่งขึ้น นี่ไม่ใช่แค่โดนบริษัทเดียวนะคะ ยังหมายถึงบริษัทอื่นๆ ที่ก็ทำธุรกิจนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกลยุทธ์หลังจากนี้เดินเกมลำบากมากยิ่งขึ้นนะคะ แม้เราจะเห็นตัวเลขการเติบโตอาจจะมีการเติบโตที่ดีเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า มีการเติบโตที่ดีเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่สภาวะเศรษฐกิจไม่เอื้อประกอบกับการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคนะคะ ที่ประหยัดเงินมากยิ่งขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่งคุณภาพ มันก็ยิ่งเป็นโจทย์ยากมากขึ้นต่อผู้ที่ทำธุรกิจ e-commerce แพลตฟอร์มออนไลน์นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะอย่าลืมติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในแฟนเพจ Facebook หรือว่าใน YouTube Channel ของ Reporter Journey เพื่อไม่พลาดข่าวสารทุกการลงทุนและในหลากหลายมิติค่ะ